สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ตามคิดได้มาอีกแล้วครับ พบพ้อกันอีกเนาะครับ ใครที่เขามาชมช่องตามคิดได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนำในเด้อครับผม เพื่อสิได้เฮ็ดคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งต่อๆไปครับ มื้อนี้ครับก็สิพาพี่น้องไป หาอาหารแลงครับ ไปหาปลาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ สิไปตึกแหครับผมอยู่หนองสาห้องหน้าครับเพิ่นมาส่วนไป บ่แม่นน้องนี่ครับที่เป็นน้องเพิ่น เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะมีทั้งแพทั้งแหครับวันนี้ มันสิมีตัวใหญ่ บ่ให้พี่น้องได้ชมบ่กะไปลุ้นไปเบิ่งผมพร้อม ผมได้เนาะครับเนาะ ไปพี่น้องไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับผม มาฮอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง น้องอยู่นี่ครับ
อุ่นเตา
เตาตรงใหญ่ว่ะ
เตา มาหายใจเตามาหายใจ นี่ไงเห็นยังตรงใบไม้ เห็นหรือยัง แม่มุดแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไม่เห็นดอกมุด ไม่เห็นดอก เดี๋ยวตาหนานมาจับให้ถึงมาถึงฟัง โอ้ย
ยังเดียว
ล่มบ่พัดตามเอามาใส่ละแม่
อ๋อตั้งไกลอยู่
เอาเตาไปให้โตโน่ เฮ็ดจังได มันสนเนาะ
ต้น
มา
โอ้สองตัวกบ
ปลาไปแดง
โอ้ยบอกคือ
กบกบกบ
กบออกนั่นโอ้โนโนโนเห็นกบบ่โน
ออกว่าได้ ออกว่าได้ออกว่าได้
เห็นอยู่ไหม
เห็น
ออกว่าได้
กบนา มีสองตัว
กบกบจับเนี่ยตามจับมึงดูกบอยู่หม่องไหนของอันนี้
เป็นแล้วเอาทั้งมากก้อน เอาไปลาบซะ ตุ้มมือไปลาบ
ตัวหนูเอาเตาว่า เตาเตา
โอ้ยปลาควาสมิงไง
อบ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 
หาขาว่ะ
หักหนาว่าหัก
เอาไปลาบเลย ไปเตาตัวนี้
เต่าเต่าก็มีโน่เห็นเต่าไหม
เอายกเต่าใส่กล้องให้กล้องดูหน่อยโตโน่แล้ว
โอ้หลวง
ดวงแตกละ
เอาเสียบมันเลยนี่
เออ
หักบ่ได้หัก
เอาว่า
เอ้ยเต่าเต่า
โอ้
ตายละหาขากบบ่ได้
เอาหาถุงใส่เอาที่ละ
ไป ไป
ไปปล่อยไว้คือเก่า
หยุดหยุดหยุด
เห็นเต่าไหมโน่เห็นเต่าไหม
โอ้เอายังไงก่อน
โอ้ยหา
หน่อย หกหน่วย
ถึงนี่จ้ะ
โอ้ย
กูไปกินน้ำโดนเติบ
ใช่หรอแม่หรอวะ
อุ้ย มาแล้ว
กบอีก
เนี่ยมึงเนี่ย
ยังน้อยว่ะ
ปลานิ่นตัวหนึ่งกบตัวหนึ่งบ่
กบอีกตัวนึง
ก็ปลาย่างตัวน้อยๆนั่น
เรื่องตัวเหรอ
โอ้ยน้องบอกไงนึงบ่มี ไอ้หุ่นเห็นเต่าไหมลูก
เหือ
เดินมาอย่างนี้
นี่ไงอีกหนึ่งตัว
เดินมาอ้อมอ้อมอ้อมอย่าไปเตะโอเค
ล้าน
ไอ้หุ่นเห็นเต่าไหม
ใช่ใช่
ตามสีเต่าให้ดูบ้างเนี่ย
นี่ไงนี่
เห็นบ่นี่นี่นี่ อ่า
เห็นบ่เห็นบ่ เมื่อแต่มันไม่ได้ปลานิ่นตัวเดียวนี่ต้อง
โอ้แต่น้ำไห
เออมันเป็นดำเขาก็เลย
น้ำกระทังไงโยด
ตัวแม่เลยนะ
โอ้โห
ว่ายาง
รู้ว่าโดดว่า มัดแต่เท่านั้นวะ
เพราะว่าเขาเอาใส่ในเตา ไมโครเวฟแล้วมันก็แข็งเลยเต่า
ไอ้หุ่นมันจะชนกล้องลูกถอยออกมา
แต่ไม่ไปพ่อเดือน
เต่าเป็นยังครับ พ่อตาทำอะไร
อย่าไปจับ อย่าไปจับ
เบิดเหรอ
เฮ้ยอย่าทำให้เต่าสิ
มีแต่ใบไม้
เป็นไม้เปียก
อุ่น
เห็นบ่
ไออุ่นเห็นเต่าไหมนี่
เห็นครับ
เห็นไหม
กบสองตัว
ไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหม
เห็นแต่
อบอบ
เต่ามันเหมือนเต่ามันเหมือนจะออกลูก
กบสองตัว มีเต่าด้วยใช่ไหม
แต่ถ้าตามเต่ามันเหมือนจะออกลูก
เรา เต่ามันจะบอกโลก
ใช่เต่ามันอืด
ปล่อยให้มันใหญ่ก่อนครับ